หมายแรกล่วงเลย
น่าโดนยิงนะน่าโดนยิง
ลมเยอะมาก
โอ้มึงไม่ต้องยิงหรอกไอเหนือไปสู้เขา
โอเคพี่
ตำรวจตายเยอะตำรวจตายเยอะ
เดี๋ยวต้องเล่นด้วย
ไม่พี่ลองสโมกลองสโมก ปั๊มยารัวๆเลยพี่ดำ
เฮ้ยไปอยู่ข้างหน้ากับพี่หน่อยไปอยู่ข้างหน้าตรงมุมพี่หน่อย ATM อ่ะขอคนยิงนิด
พี่สองมึงก็อย่าไปวิ่งให้เขาเห็นนี่
เขาไม่เขายิงกูดิเขาจะได้ไม่ระยะไปไหน
ระยะไม่ถึงระยะไม่ถึง ระยะไม่ถึงไม่ระยะมัน
ไม่ต้องค่อยค่อยเล่นใจเย็น
ระยะเราไม่ถึงนะ
หนีมาหนีมาบอสหนีมา
เฮ้ยพี่สวิตเอ็กอะไรอะพี่ งง
ใครเลื่อนรถปั๊มยาเลยยารัว
มาแล้ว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 
ทุกคนโอเพ่นโอเพ่นไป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 
หมายแรกล่วงเลย
น่าโดนยิงนะน่าโดนยิง
ลมเยอะมาก
โอ้มึงไม่ต้องยิงหรอกไอเหนือไปสู้เขา
โอเคพี่
ตำรวจตายเยอะตำรวจตายเยอะ
เยอะ พี่ตายพี่ตายพี่ตาย
ดูเพื่อนด้วยนะดูเพื่อนด้วยอุ้มตำรวจด้วยโอเพ่นอุ้มตำรวจด้วยล้มไม่ตายตายไม่ตายล้มอย่างเดียวไม่ตายเราไม่ตาย
ตายตาย
จะทดค่ะ
ตายตายเฮ้ยเฮ้ยเขาเฮ้ยเขาส่งเพื่อนเราไปด้านหน้า
เฮ้ยทำไมในวอลเงียบไปแล้ววะ
เพื่อนเราไปด้านหน้าพี่
เขาเอาเพื่อนเราไปข้างหน้าเขาเอาเพื่อนเราไปข้างหน้า
กันหน่อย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 ชุบจักอยู่กันหน่อยกันหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย ปิดเขาด้วยปิดเขาด้วย ปิดตำรวจหน่อยเขาชุบอยู่อ่ะ
เยอะๆเพื่อนนอนตายอยู่เห็นป่ะเฮ้ย
สวย
เพื่อนนอนอยู่เห็นป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยชุบชุบเอ้ยตำรวจอุ้มศพเพื่อนไปแล้ว
เอาเก็บตำรวจเข้ามาก่อน
เอาตำรวจเข้ามาก่อนนะ
เฮ้ยผมนึกว่าตาย
สวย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 พี่สวยสวยสวย
ระวังพี่ตะวันหลังสวย
ตำรวจเอา
ไปไหนตำรวจ
เฮ้ยพี่จักรโทษ
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ นี่ไงโอ้ยโดนยิงโดนยิง
เฮ้ยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยเดี๋ยวผมชุบเพื่อน
สามไปดิ สามไปดิ
หายโฮมดิหายโฮมดิหายโฮมดิ
กดชุบได้ไหม
ไอโฮมอยู่ไอโฮม
เนี่ยพี่ดาวกดชุบดิ
เฮ้ยแล้วเขาไปเอาห่ออะไรอ่ะเขาไปเอาห่ออะไรอ่ะ
ก็มาช่วยเพื่อนก็มาช่วยเพื่อนตำรวจก็มาช่วย
เอาให้หมดเอาให้หมด
เฮ้ยเร็วเร็วเร็วชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
ยิงไม่ลุกเลยว่ะ
ตำรวจเหลือน้อยแล้วดีๆหน่อย
เฮ้ย
ดันเพื่อนเราออกไป
ไปเอาเฮ้ยไปเอาปืนน่ะเขาชุบอยู่น่ะจานเมินทำไม
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
ดีอยู่ที่กี่มาเลเวลใหม่อยู่เลเวลใหม่กำลังไฟอยู่
เพื่อนนอนตรงนี้ไม่เห็นเหรอ
เอาเลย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 
เอาเพื่อนไปดิพี่เนี่ยเพื่อนนอนอยู่เนี่ย
โอ้โดนยิงโดนยิงโดนยิงตื่นสวยโจ๊กไปต่อระวัง
เฮ้ยอย่าเพิ่งออกไปนะเคลียร์ข้างในให้หมดก่อนใครออกไปนอกเยอะเลยเนี่ย
หลบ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 
เอาโฮมมาดิ
เฮ้ยโอเพน
นัดหนึ่ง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 
ตำรวจโคตรเยอะ
โอ้โดนยิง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 
หลบหน่อยหลบ
โดนยิงนะหน้าประตูโดนยิงโดนยิง
ยิงเยอะยิงเยอะ
ตำรวจชุบเพื่อนให้หมด
โอพีชุบเพื่อนด้วย
พี่เขาตายแล้วเฮ้ยเอาศพเขาออกไปด้วยเอาเพื่อนด้วยเฮ้ยยิงหน่อยยิงหน่อยรอเหรอผมเอง
ตายตำรวจตรงนี้ตายตำรวจตรงนี้ตาย
ช่วยชุบเพื่อนดิเขาออกมาชุบเพื่อนนะมึงเห็นไหมเขาออกมา
ลบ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 
กูชุบแล้วนะกูชุบแล้ว
ผมเหลือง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 
ผมเหลืองกูผมเหลือง
พี่คนนี้หน่อยคนนี้หน่อยผมยิงกดอยู่ผมยิงกดอยู่กดคนนึงอยู่พี่
โอ้โคตรแรงเลยกระบองดำโคตรแรงแรงมากก้าวตื่นก้าวตื่นก้าวตื่นสวย
สวยตายแล้วตายแล้วคนนี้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 โอ้โหนี่ตรงผมตรงผม
เดี๋ยวเล่นเอง
ไปขี่เพื่อนตายหมดแล้วเอาลบลบ
ตายแล้วพี่ตายแล้ว
ไอ้สมอง
ไอ้เหี้ย
ข้างในขึ้นหมดแล้วพี่
อุ้มเข้ามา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 
เอ้ยไม่ต้องแย่งกันเล่นมันหวานเจี๊ยบอยู่แล้วตรงเนี้ยเข้าใจไหมหวานเจี๊ยบบอกแล้ว หวานไหมเล่า
ข้างนอกนะ
เดี๋ยวผมไปหาข้างในนะ
ยิงให้หน่อยยิงหน่อยเดี๋ยวผมยิงให้หน่อย
ลบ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 
เองกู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 เอง
เมื่อไหร่กูจะเริ่มชักดิ้งชักงอ
หลบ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 
ออกมากันหมด
อุ้มติดมือไว้ ใครว่างอุ้มติดมือไว้ตำรวจมึงเยอะแล้วมึงไม่ต้องรีบเล่นขนาดนั้น อุ้มติดมือไว้
ติดมือติดมือติดมือไว้
ยิงเขาหน่อยดิพี่จ๋าพี่จ๋า
ติดมือไว้ไม่ต้องแย่งกันเล่น ดูไป
กูเล่นอยู่
โอ้ไม่ลุกแล้วมั้ง
ยิงไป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 
นานไปแล้ว
ไป
ตอนแรกก็อย่าง
เฮ้ย
บองดำซ้ำเลย
บองดำซ้ำเล่นไปค่อยๆเล่น
เฮ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
อย่านัวกันใจเย็น
เออยิงไปเรื่อย
ออกมาจากประตูออกจากประตู
ตีไปเลยตีไปเลย
ๆอีไป
ตายแล้ว
หวานๆอยู่แล้วเจี๊ยบๆตรงเนี้ย
เจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
หมดยัง
เฮ้ยอย่าไปอยู่ใกล้อย่าไปอยู่ใกล้ทางนั้นนะ
เฮ้ยมีคนฟื้นมีคนฟื้นมึงเห็นไหม
ยิงหน่อยยิงหน่อย
เออ
กูเองกูเองหวานเจี๊ยบ
เล่นไป
มาแล้ว
ไม่ใช่ของไมโลยังไม่ตายเนี่ย
จะเล่นครับจะเล่นครับจะเล่นเลย
แบ่งกันเล่นแบ่งกันเล่น
ห่างกูนะเฮียมันจะดู
โอเคพี่ลิกเล่นพี่ลิกเล่น
เคลียร์พื้นที่เสร็จแล้ว แจ้งหมอ
ถือมือเขาไว้ถือไว้ด้วยถือไว้ด้วยใครยังไม่มีใครมือว่างถือ
อย่าเข้ามาสิ
ชอบจริงๆเลย
ขอโทษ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 
เขาอย่าไปวิ่งผ่านสิอย่าวิ่งผ่าน
ตาย
หมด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 
หมดยังเช็ค
เหลือตรงพี่ลิก
ไว้โอเค
อยู่ห่างๆอีลิกไว้อยู่ห่างอีลิกไว้ อยู่ห่างอีลิกไว้
เสร็จแล้วบอกเสร็จแล้วบอกนะ
ออกเลย
ยิงทีละคนยิงทีละคน
เรียนออกเลยไม่ตำรวจออกเลย
ได้ยังอ่ะ
ไม่ตายยังไม่ตาย
ค่อยๆทำไปค่อยๆทำไป ยังมีเวลา
มึงหลบสิ
ดูด้วย
ไกลแล้วนะ
ทุกคนดู ดูที่แถวตู้เดเบลเนี่ย
พี่วิทย์
หืม
ทำเฮียอะไร
กำลังนั่งคอไฟให้ทุกคนโฟกัส
มีดเบิร์ดอะตายง่าย
เอามีดเลย
เสียเวลาตรงนี้เอามีดเบิร์ดเลยตายง่าย
ไม่ต้องตีแล้วไม่ต้องตีแล้วไม่ต้องตีแล้ว
เอาไอ้ผมเล่นเอา
เฮ้ยออกมาได้ตำรวจออกมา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 
ไมโล ไมโลเสร็จแล้วแจ้งหมอเข้ามา
โยโยถอยมาโยถอยมาโยโยถอยมาโย
โยโยอย่าหูดับถอยมา
ถอยมา
ไอโฮมไปไอ้กล้วยหลบปล่อยโฮมเล่นไป
กล้วยมึงเข้าไปที่อะไร
ตี ปล่อยโฮมตีไป
ตำรวจไม่เยอะ
ให้มันซ้ำไป
ตำรวจ
หัวไหม
20 คน
ไอโฮมเออตายแล้ว
นี่ของจริงว่ะ โอเคเคลียร์เสร็จแล้วให้หมอเข้ามาเลยครับ